เรือนธาตุปราสาทประธานปราสาทหินพิมาย มีลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม มีมุกยื่นออกไปทางด้านทิศตะวันออก ทิศเหนือ ทิศใต้ และทิศตะวันตก หน้ามุกทั้งสามด้านมีบันไดและประตู ภายในอาคารมีห้องคับพระคฤหะ เป็นห้องประกอบพิธีกรรม เช่น พิธีครบรอบปี เรียกว่าพิธีสังควัชระปุณณมี และประดิษฐานรูปเคารพที่สำคัญที่สุดของศาสนสถาน แต่รูปเคารพดังกล่าวสูญหายไปแล้ว ปัจจุบันประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรกองค์จำลอง ส่วนยอดของเรือนธาตุหรือชั้นหลังคาทำเป็นชั้นซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไป เรียกว่าชั้นเชิงบาท ที่เชิงหลังคาสลักเป็นรูปครุฑแบกอยู่ตรงกลางทั้งสี่ด้าน เหนือชั้นเชิงบาทชั้นสุดท้ายทำเป็นรูปหม้อน้ำหรือสลักเป็นรูปดอกบัวที่เรียกว่าบัวยอด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย